ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี้พ่อพ่อแม่แม่
โอ FC รอนานมากเลยนะ
อุ้ยเขามาพี่น้องเขามาเบิ่งหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ขันมักนำหั่นน่ะ
เขาถาม อืม
เลขลับวงในผู้ใดมักยกมือขึ้นเด้อค่ะขันบ่มักก็เลื่อนปัดผ่านไปเนาะค่ะ
ครับ
หรือว่าเบิ่งซื่อๆบ่ต้องซื้อเนาะจ้าเนาะอันนี้แนวทางมีเขามีหลุดอย่าสิซื้อหลายดอกพี่น้องจงไว้ซื้อข้าวกินแน่ เพิ่นก็ว่าวงในอยู่ แต่ กองสลากเขาสิวงในนำเฮาบ่อันแนวเขาหมุนติวติวอยู่หั่นเนาะมันบ่ฮู้เด้สิหมุนออกตัวใด
เขาโทรมาบอกเนาะ
อันนี้เขาโทรมาบอก แต่ว่างวดที่แล้วมันหามานเทั้งของผู้หญิงเทั้งของผู้ชายมานฮอดของเบิกทรัพย์พี่ล่ะพี่น้อง ต่องวดเบิกทรัพย์ได้44กับ46นี่เอาอยู่นี่อยู่นี่น้ำปูน้ำยานี่
ครับ
บัดโค้งสุดท้ายเขาเจ้าละโทรมาบอกรับวงในอัดหนักๆมันตรงกับเลขเบิกทรัพย์ว่าซั่น
จักวงในไหน
ผู้หญิงเพิ่นว่าเอาวงในวงของเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเหรอ
วงส่วนโตเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นบ่บอกไผเพิ่นอัดซื้อเอา46ฟันเอาเลยว่าซั่น ว่าเจ้าผู้ชายเพิ่นเอาโทรมา864เด้อฟันเอาโลดเนาะเนาะเพิ่นว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์4664เพิ่นว่า สิออกบ่น้อว่าซั่นเจ้าของกำลังเลนี่ล่ะเขาถึงว่าให้ใช้วิจารณญาณก็คิดไปคิดมา ซื้อไว้บักหลายเติบ6446ไปขึ้นเลขเขาย่านมันบ่ออกว่ามันดังแฮงว่าซั่นงวดบ่หัน แต่ว่างวดนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาแล้วก็พิจารณาไว้คือเก่าเนาะค่ะ เลขที่ตรงกันคือ51ล่างเนาะค่ะ อันผู้ใดก็อย่าสิซื้อแต่ล่างเลยเด้อหามันขึ้นบนมาสิในดังให้เด้พี่น้อง เบิกทรัพย์กันไว้หมดเทิงบนเทิงล่างหั่นล่ะ
จักมันจะออกหรือไม่ออกนะเบิกทรัพย์เนาะ
เป็นเลขเขาส่งมาให้แต่ว่าเบิกทรัพย์เขาฝันดีอยู่เด้
อืม
จักว่าสิออกสุดของเบิกทรัพย์หรือว่าของเพิ่น FC ว่า840มาจากไหนมื้อนั้นเฮาไลฟ์สดเนาะแต่ว่าก็อาจจะบ่ทันได้ย้ำหรือว่าบางช่องสิเฮ็ดคลิป มื้อที่ต่องวดเอากับเจนุชหั้นน่ะเบิกทรัพย์เป็นคนเปิดดวงบวงสรวงไหว้ปู่ไหว้ย่าแล้วก็เชิญเพิ่นขึ้นมา ก็เลยถากเอาอยู่นี่ล่ะโพนพญานาคนี่ล่ะแล้วก็ เอาแป้งลูบ เบิกทรัพย์ได้840 53กับ59นี่คือตามเลขเก่าเนาะค่ะ เป็นหยังคือมา53 59แล้วบัดนี้ก็อีกตัวหนึ่งหันได้80เห็นชัดชัดๆอยู่นี่ละเห็นตัวเดียวคนล้นพี่น้องเลขล่างหั่นน่ะ บาดนี้มาเสี่ยงแล้วฝันเนาะให้เว้าซะก่อนเด้อพี่น้องต้องฟังไปเรื่อยๆ ฝันว่าแม่นั่นเสียชีวิต ฝันว่าโอปอน่ะถอยรถสี่ประตูไปตำแม่ว่าซั่น เบิดหนึ่งโอปอกับตัวว่าแม่ผูกคออยู่เทิงเฮียนว่าซั่น ทะเบียนบ้านก็154อันนี้ท้าวเรื่องฝันก่อน อายุแม่ก็59ย่าง60ทะเบียนรถก็1501เอาว่าไทเฮียนนี่เลข พันกันอยู่อุ้มลุ่มบ่หนีจากกันเลย กับเลขโอปอเลขเบิกทรัพย์ก็ได้นี่คือความฝัน ปรากฏว่าอั่นแต่ เจ้าผู้หญิงวงในนี่ จักวงในใดเด้อ แต่ว่าวงในของเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นซื้อแต่เฉพาะสี่ห้าคน เพิ่นบ่ซื้อนำผู้อื่น เพิ่นว่าเพิ่นหุ้นกันซื้อเลยว่าซั่น พี่น้องเพิ่นหั้นน่ะ เพิ่นส่งมาเพิ่นว่าอยากให้สร้างย่าปทุมมามันแล้วซะอีหลาว่าซั่น ฟันไปเลยเด้องวดนี้ 509 น่ะ 59 น่ะ ฟันเอาหนักๆ เพิ่นว่า 09 กับ 06 นี่ อัดไว้เพิ่นว่า แต่เลขล่างน่ะเหยียบไว้ เหยียบไว้ 51 เด้อเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้แหม บาดนี้โตกันเด้ออีหลา โตนี้น่ะ ย้านแม่ย้านมันออก เพิ่นว่า คุณแม่เจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นว่า เป็นหยังคือสิย้านมันออก ย้านมันออกตัว 81 นี่แหมลูก ว่าซั่น มันเป็นตัวรองอยู่เด้ 81 คันบ่ตัวจริงก็ตัวรองมาเด้ แต่เก่าของแม่น่ะ เพิ่นว่า เลยว่าอีแม่เว้าเอฟซีฟังแหน่ เป็นหยังมันจั่งคัก ว่าซั่น โอ้ย แม่บ่อยากดัง เพิ่นว่า แม่บ่อยากดังเด้ลูก แม่ให้ลูกซื้อ เพิ่นว่า แม่อยากให้ลูกน่ะไปหยิบลอตเตอรี่ เบิกทรัพย์ก็จดไว้ โอ้ย ว่า เจ้าของได้ก็อยากซื้อเลขเจ้าของ เทิงอยากซื้อเลขเจ๊ใหญ่ คือสิจั่งใดน้อ เลยจดไว้แล้วมาเว้าเอฟซีฟัง บัดเจ้าผู้ชายเพิ่นโทรมา เพิ่นว่า งวดนี้อย่าปากแฮงเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิเอาให้อยู่เด้งวดนี้ เพิ่นว่า คันชอบเบิกทรัพย์ไปจับเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า ตัวรองน่ะ 541 เพิ่นว่าเจ้าผู้ชาย เลขล่างนั่นตรงกับผู้หญิงเขา 51 เพิ่นว่า
อ๋อ สองเจ้า
ตรงกันแท้
สองเจ้านี้ตรงกันคือตัวไหนครับ
สองเจ้ามันมาซ้นกันจังซี่ 5115 พี่น้อง โอ้ย ไปเหมาแผงจนว่าหาไสก็บ่พ้อ คือดังแท้เลขตัวนี้ผู้ข้าว่า หาทีบใดก็บ่พ้อ เขาเจ้าก็เอาแต่ 1551 อันเนี้ยว่าเพิ่นฟันมาล่างเนาะ แต่ว่ากันบนเด้อ มันหยิบลอตเตอรี่ง่ายซะแล้วเลขล่าง สองตัวล่างเนาะ มันก็สิหาซื้อง่ายก็ถืกง่ายพร้อม 1551 บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า แถวทางกรุงเทพฯ พี้ก็หายากอะเด้อเบิกทรัพย์ว่าซั่น เอาละตัวจริงๆ น่ะสิฟันมื้อใดล่ะ ถามเพิ่นเนาะ ผู้เจ้าผู้ชายเพิ่นว่า มื้อเลขออก เดี๋ยวสิบอกเลยว่าสิฟันตัวใดหนักๆ สิให้ซื้อเลยตัวใดหนักๆ เพิ่นว่า เพิ่นสิโทรมาบอกให้เบิกทรัพย์ซื้อ บาดนี้เบิกทรัพย์ไปเอฟซีหลาย เป็นหยังคือบ่อักไว้ซื้อผู้เดียว คันแม่นเขาว่าเนาะ เอา ก็อยากเอฟซีหลายก็ดอกก็เรียกช่องละ 400,000 500,000 ช่องละ 900,000 คน ถืกผู้เดียวเขาก็สิว่าคือบ่บอก ก็สิว่าบัดถืก ถามมาแก้งตามเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สรุปมาเรียบร้อย บาดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่มากองบักใหญ่จุนพูนซื้อมาหลายตัว มาฝันร่วมเลยบัดนี้ ฝันว่าเจ้าของนี่ไปพ้อห้วย ห้วยน้ำแห้งลง เห็นแต่โตปลาแจงเลงแจงเลงมีแต่ปลาอ่อนตอนรู้เป็นตาจับง่ายแม่แม่ลงไปเอาปลาว่าซั่นได้ส่วนแม่ดวงลงไป บาดนี้เฮ็ดจั่งใดสวิงเฮาบ่มีไปได้สวิงหักสวิงบ่สมประกอบปานใดไปซ่อนเอาปลาโอ้ยขนาดสวิงหัก ก็ได้ปลาเต็มสวิงเลยเทใส่คุถังกลมๆน่ะแหมเทใส่โจกเทใส่โจกเต็มถังบัดนี้เอาบ่ไหวพี่น้อง
อืมฝันเบิกทรัพย์เหรอครับ
ขึ้นจากห้วยมาโอปอเจนุชว่าซั่นน้องดิต้าแม่ตุ้มว่าซั่นเอื้อนเขาลงไปเอาปลาไปเอาปลามาต้มปลาหลายหลายเอาปานใดก็บ่หมดได้ซุคนอยู่ดอกว่าซั่นในฝันหั่นนะ สิบ่ถืกทั่วกันหนาบ่สิบ่ออกเลขดังซะบ่สิบ่ถือกันเบิดซุผู้ซุคนซะบ่ เบิกทราบว่าจับปลาใส่ถังเบิกทรัพย์ฝัน เบิกทรัพย์ตีเป็น80คักๆเบิกส่วนตัว บาทนี้ เบิกทรัพย์ก็ว่า ระวังในเด้อระวังเลขเบิกทรัพย์สิออก เบิกทรัพย์ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้เลขฝันนั่นเทิงไปนอนรีสอร์ทล่ะห้องมันล็อก นึกเบอร์11กับเบอร์10ตรงกับเบิกทรัพย์ฝันว่าอั่นเขาลักเอาบักอือ10ถุง อย่าลืมเด้อย่านมันออกเลขเบิ้ลมันบ่ได้กลับดอกซื้อจักใบก็ได้ลอตเตอรี่ถ้าผู้ใดมักคันบ่มักก็บ่ซื้อเนาะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
ระวัง แต่ว่ามื้อนี้สิเว้าแต่เลขลับ ในข้างในของวงเจ้าผู้หญิงแล้วก็วงของเจ้าผู้ชายที่เพิ่นเก่งมาส้นกันเนาะ
อืมเอาของเบิกทรัพย์ไม่โชว์เหรอครับ
ของเบิกทรัพย์คลิปนี้ยังไม่โชว์โชว์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่า อ่าโอเค
ค่ะ นี่เด้อพี่น้อง
ข้างบนคือผู้ชายใช่ไหมผู้หญิง
ใช่ ผู้หญิงข้างล่างผู้ชาย
อ๋อตรงกันคือ51เนาะ
ใช่ เอาให้ดูว่ามันตรงกัน
อ
สำหืรับ FC ที่ยังโทรถามอยู่กะสอบตัวใดกะคัดเอาอยู่ในนี่ละจ้า
ม
เพียงแต่ว่าเพิ่นสิฟันให้เฮาเจ้าผู้ชายเพิ่นสิฟันแขนๆตัวเดียวคือมือสุดท้ายกะบ่ฮู้ว่าตัวใดช่วงนี้กะหยิบไว้เล็กๆน้อยๆตามเฮาอยากซื้อเนาะ
ครับผม เป็นแนวทาง
แล้วแต่ดวงนะคะ FC
ครับ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้าเนาะค่ะ
อ้าวขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะมื้อนี้ สรุปให้ฟังอีกรอบ เพราะว่าคนโทรมาถามหลายๆ
คือวันที่1ใช่ไหม
ถ้าเพิ่นส่งมาก็บ่ายโมง แต่ FC อย่าเพิ่งโทรนะคะ โทรหลังบ่ายโมงเพราะเบิกทราบว่าสิไลฟ์สดทางช่อง YouTube เนาะจ้ะ
อืม
ค่ะ เพื่อจะบ่เป็นการเสียเวลา
สามารถดูได้ เนาะมันจะได้ได้ยินด้วยกัน
แต่ว่าอันมันบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์ บางคนว่าคือช้าแท้มันก็ตอบบ่ได้มันเลขเพิ่นเหมือนเฮารอเพิ่นเอามาให้ เบิกทรัพย์ก็รอคือกันเบิกทรัพย์ก็บ่มั่นใจว่าสิซื้อได้บ่เพราะว่ามันน่าสิเบิดแล้วลอตเตอรี่ก็ได้ แล้วก็ไลฟ์สดสิทันบ่เพราะเราบ่รู้ว่าเพิ่นสิโทรตอนใดเนาะ
แมนอยู่ครับ
มันก็เลยเกิดการรอคอยจ้ะต้องขออภัย
ลองดูเนาะ
FC แต่ถ้าได้ก็สิลง ทุกช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามเด้อจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณเบิกทรัพย์นะฮะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะ FC ครับผมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม คือไม่มีใครรู้จริงนะครับว่ามันจะเข้าตัวไหนตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวเด้อเอาโอปออย่าฟ้าวฟังนิดนึง
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ มีอะไรอีก
แม่เมื่อวานว่าแม่นจดไว้อยู่นี่นะ
อะไรครับ เดี๋ยวรอเบิกทรัพย์นิดนึงนะครับผม
เมื่อวานนี่ว่าแม่นอัน จดเลขฝันคือบ่เห็นน่ะแม่ บ่เห็นดำระวัง11เด้อเลขฝันเก่าเบิกทรัพย์ย้านมันออกมาอีก
อืม ครับผมเอาขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ
จ้าตัวระวังเนาะค่ะจ้า